นี่มีดวงอาทิตย์นี่ครับระบบสุริยะ
เกมต้องถ่ายไกลๆลูก เราจะเห็นกว้าง
มีดาวพุธดาวศุกร์ แต่นี่คือสิ่งที่เราอยู่นั่นก็คือโลกดาวอังคาร ดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวยูเรนัสดาวเนปจูน
นู่นไปทางนู้นถ่ายไปกว้าง
จักรวาลราศี
ๆนู่นโชว์นี่ไปถึงนู่นโชว์กว้างๆเลยมุมกว้าง
รอดูไหมรอบต่อไปมาแล้วพอจากนี้ไปแล้วก็ไปวัดท่าซุง ก็ไปมีจะถึง
ย้ายนะ
รอยายเดินมาดิ
ดวง
20 นาที
กา
กี่ชั่วโมงอ่ะ
โอ้
20 นาที
เออ
ดาวหางด้วย
ไม่ ไปนู่นก็ได้ไปวัดไม่ได้เข้าโบสถ์แก้วเลยนะ
ดาวตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่จรวดจรวด ห้ามเข้าลูก
ไม่อันนี้มันเป็นหน้า
อ๋อโอเค เอามาส่งถ่ายหน่อยเกสไปยืน
อ่ะเกสยืนอันนี้เกสยืน
พ่อถ่ายหน่อยเกสไปยืนตัวเล็กเกสไปยืนตัวเล็กเกสตัวเล็ก
เกสนี่นี่ เกสเกสยืนอันนี้
มันเป็นหน้าคุณ
อ่ะดีๆนะ
โผล่หน้ามาย่อๆนิดนึง
อ่ะย่อย่อหน้าโผล่
เกมย่อลงหน่อยเกมย่อหน่อย
เออเอ้ยมันแจ๋ว
คือจรวด
เอาลงอีกเกมลงอีกเอาหน้าวางเออเก่งเก่งเก่ง
เออ
เอาหน้าออกมาอีกนิดนึง
เกมเอาหน้าวางเอาลง เออโอเคโอเค เกมน่ารักอ่ะ นักอวกาศตัวน้อยเออเกมยิ้มหวานด้วย เห็นจรวดด้วยดิเห็นจรวดด้วยดิ พ่อเห็นจรวดยัง อ๋อกดได้
โอ้ยไม่มือ
เกมลูกกดอันนี้เกม อ้วนรู้อยู่แล้วไฟ
โอ้ว้าว เขากดเหรอ
ถ่ายรูปกว้าง
ไหนไหนไหน ไหน
เนี่ยกดรถไฟวันนี้คืออะไร
โอ้ทุกคน
เออ
เดี๋ยว ถอยหน่อยถอยจะถ่าย ขึ้นไหมเนี่ยอ๋อขึ้นที่ กดมันเลยฮะ ที่ไหน ไม่รู้
เราสองแล้วสี่
อันนี้คือนักบินอวกาศเหรอ
นีลอาร์มสตรอง
เป็นอวกาศ
กาลิเลโอ
ไอเนี่ยนะ
กาลิเลโอเขาสอนเรื่องอะไร การ เรื่องอะไรวะกาลิเลโอ
ก็เรื่องเนี่ยแหละมั้ง เกี่ยวกับไอ้นี่ดูอะไรวะอวกาศเนี่ยไอ้นั่นอันแรง
พลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานน้ำ ว้าว โอ้ ไม่ได้ภาษาไทยเขาก็จับ
ถ่ายรูปดินะ เกมที่ยืนตรงนั้นอะตรงคน
ปิดคลิปไปก่อน บ๊ายบาย